รีวิวเวฟร้อยตัวแข็งนะครับ
รถ
เวฟร้อยตัวเทปของหมู่บ้าน
รถแข่งรถแข่ง
คันนี้ความหวังของหมู่บ้านนะครับ
รถแข่งครับ ความหวังของหมู่บ้าน
เชื่อมตัวยึดดำก่อนนะครับ อามยืดอามยืดคันนี้ อามเดิมยืดครับ
อืม ลงหาเนี่ยลิงหาเนี่ย อย่า
ความหวังของหมู่บ้านเลยครับคันนี้
อืม ความหวังของหมู่บ้านเลย
โชคนาสตรีทฮอกนะครับ งานเท โซนไทยระวังทองนั่นน้อง จากมัน ก็ดัน กู อยากมันก็ดันดู
อ่านอยู่อ่านอยู่ครับ
อามยืด อามเดิมยืดครับซื้อมาสามพันว่าบาท
ยืดยืดห้านิ้ว ยืดห้านิ้ว
อามยืดเองนะครับ
ยืดห้านิ้วเหรอ
ยืดห้านิ้วครับอามนี้ คันนี้ครับโดยไม่ใช้ถอนะครับ
ยิงตรงนะ
เราชอบอย่างอามมันยืดกันเองเลยนะร้อยจริง
เออไม่รู้ก็ไม่ทำหา เออเล่นได้อ่านสนามเลย ไม่มีอ่านหยุดเลย เออมึงเลย
ยืดเองเนี้ยงานเนียน
อะไรอันนี้มันว่าไม่พอ
งานเนียน
อืม
ยืนอาร์มเองแล้วพามาเชื่อม
อะไรมันว่ามันว่าขาสวิงอ่ะไม่ไม่พอสั้นแรงมันว่าแล้วนี่ไง
เอกก็งงนะอาร์มเดิมจ้ะ
กูมึนเลยยัดแม่มันอะไรอ่านหยุดอันนี้ ว่าไม่พออีกแล้วไอ้ยาไม่พอเลย
อาร์มเดิม อาร์มเดิม
ว่าอ่านหยุดจริงเนี่ยไม่พอเลย ทุกวัดอยู่
ตัววัดก่อนนะ
อืม
นี่อามยืดหยุกว่าหยุดของเท
อามยืดยุบไป
เออ เดี๋ยว
อามยืดสู้โควิด ยุบไปยุบต้องประหยัด
เนี่ยอามยืดหยุกว่าหยุด
ยิงลงมาอ๋อลงเลย หัวน็อตอ่ะใช่หัวน็อตนี้เลย เดี๋ยว ใช่หัวน็อตประหยัดนะ
เรียกว่าหยุกว่าหยุดนี่ฉัน
จะต้องประหยัดนะวันนี้
พาลำบากกัน ทุกคน
วันนี้ดีกว่าได้แล้ว การใส่น็อตครับ หยุดไปหยุดต้องประหยัด อ่า
ได้ได้ได้
ได้
ได้ได้มันก็
อืมได้ ทำยืดสู้โควิด
พอดีเลย
มันอะไร
ตามจริงคือว่าถ้าทำไม่ดีมันก็
เออ
เจียเจียเก็บไม่ดีนะถ้ากับปูทำสีกัน
เออ อ๋อลุดลุดเหยียดแต่ลุด
เคยมังมังคอดเคยเห็นมั้งไหมนี่
อันเบื่อ
อามเดิมเนี่ยเอาไปยืดไปไหม
มาเพื่อนดิอ๋อไม่ได้
เออเราไม่เอาดินดีกันนี่ เออแต่ถ้า
อามสนามมาเนี่ยนะวะ
ถ้าถ้าโบ
แต่แรกมาไม่รู้
โบเก็บไม่ดีนะโบเก็บทำสี
อืม บุแต่แรกมาไม่รู้ เดี๋ยว น็อตโควิด
โอ้หยุดได้พอดีเลยพอดีมา
พอดี
พอดีพอดี จะวัดความยาวของอามเดิมก่อนนะครับ
อ๋อเจนอ๋อเจนหัวไปเลย โอ้ยว้าวโอ้ยมันปิดบานนะ
ความยาวของอามเดิมก็นู สิบแปดนิ้วครับ เดี๋ยวพามาวัดอามยืด อามอามยืดหยุกหยุกมาหยุด หยิบแอนนิ้วครับ หยิบแอนนิ้ว อามเดิมสิบแปดนิ้วอามนี้หยิบแอนหยุดสามนิ้ว
ซ้ำหนึ่งเลย
หยุดสามนิ้วหยุดสามนิ้ว
หายึดใหม่ครับ ย้ายมายึด อ๋อไม่ยืดนี่หว่า
หยุดมา
ไม่ยืด มันไม่ยืดออกมา
จังหวัดบ้านนี้เลยถาวรมา มาเลยองลี่อามอามยืดยุกว่าหยุด
ต้องประหยัดนะ
จังหวัดเลขที่นะ
ชัดเจน ลองถือไอ้ดึงเลย
โอเค อ่ะหยิบแอดนิวเหมือนกันมึงเดียว หยิบแอดนิวเหมือนกัน
จัดเจนแล้วไม่ยืดสักเท่าไหร่ก็ได้อันเนี่ยออโต้อีกเบา
มัน เนี่ยตอนนี้เลย
เลยน็อตหยุดนู้ก่อน น็อตน็อตหยุด มันไม่ตัดเชื่อมเลย เออไม่พอไม่พอ
อืมแล้วอาร์มเดิมเบอร์สิบแปดนิ้วลงดิ
ร้าน ร้านนี้ตัดไม่เลยนะ
อาร์มเดิมสิบแปดนิ้วถ้านี่ยืดให้มาเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วก็เท่ากับ
นี่ก็เอาไปใช้ไม่ได้เลยเลย
ยืดสามนิ้ว